หลังซ้อมเต้นรู้สึกยังไงคะคุณแจน
รู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอะค่ะ ตอนทำพรีเซนต์ผ้ากับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ร่างกายนั้นทรุดโทรมไปมาก
หลังจากสนิมเกาะมานานเราก็ได้ทำการเคาะสนิมออก
เคาะสนิมออก ก็
ค่ะ
ผ่านการสึกหรอมานิดนึง
สึกหรอเพราะอะไรคะ
ขออุบไว้นะคะ ขอไม่ตอบค่ะ
คุณปิงคะ
คะ
รู้สึกยังไงจากการซ้อมเต้นคะวันสุดท้าย
เอ่อ รู้สึกเหนื่อย แล้วก็แอบกลัวเล็กๆว่าวันเต้นจริงวันที่ยี่สิบสี่นี้เราจะพลาดหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบสามเราหยุดกัน ในระหว่างที่เราหยุดกัน เราเกรงว่าสนิมจะกลับไปเกาะกันอีก เกรงว่าสนิมจะกลับไปเกาะ ให้มันเกะกัง
เกาะที่ไหนคะเกาะที่สร้อยหรือเปล่าคะสนิมสร้อยหรือเปล่าคะ
ก็เกาะที่ส้นสูงมากกว่านะคะคุณแบงค์
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อย
มากินบ่อยไหมคะ
บ่อยๆ ก็เมื่อก่อนตอนเอ่อทำ Just in Case เนี่ย ก็จะมีแบบจัด meeting กับน้องๆนักแสดงอะไรเงี้ย มาถ่ายรูปอิริคุระกินนี่กันเดินช้อปปิ้งดูหนังอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างนี้ประจำร้านนี้ก็เป็นร้านประจำนั่งโต๊ะตัวนี้ก็เป็นโต๊ะประจำของพวกเราเหมือนกัน
มีชื่อโตไหมคะ
โต๊ะประจำ
โตประจำชื่อประจำใช่ไหมคะ
ชื่อประจำ
อ๋อโอเคค่ะ
อ่าฮะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับคุณปิงกับคุณแจนนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ